มือใหม่ต้องรู้ ห้า สเต็ปพื้นฐานในการลงทุนหุ้น ข้อที่ หนึ่ง เปิดพอร์ตกับโบรกที่ใช่ หลักๆเนยขออนุญาตแบ่งนะคะ การซื้อขายออนไลน์โดยค่าเฉลี่ยแล้วนะคะ ค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ วิธีการเลือกโบรกที่ใช่นะคะเนยอยากให้ทุกท่านนะคะยึดสองอย่างด้วยกันนะคะ ว่าบทวิเคราะห์เขามีไหมมีผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลในส่วนนี้ไหม แล้วก็มีเครื่องมือให้กับทุกท่านได้เทรดอย่างมีประสิทธิภาพไหมนะคะ ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนสำคัญมากๆในการลงทุน ข้อที่สอง ทดลองเทรดหุ้นนะคะ หรือลงทุนทีละนิดเพื่อหาสไตล์ที่เราถนัดนั่นเองค่ะ ในส่วนของท่านที่ยังไม่มั่นใจนะคะ ยังไม่กล้าที่จะลงสนามจริงนะคะ นี่ก็มีแอปพลิเคชันนะคะ Streaming Click to Win นั่นเองนะคะ ให้ ห้า ล้านนะคะสำหรับการทดลองเทรดนั่นเองค่ะ ในขณะที่ทุกท่านนะคะหาสไตล์ตัวเองอยู่นะคะ ก็หลักๆอยากจะบอกวิธีการเทรดนะคะสองอย่างด้วยกันคือ หนึ่ง เลยนะคะ ก็คือการเก็งกำไร สอง นะคะ ก็จะเป็นการเทรดแบบพื้นฐานนั่นเอง มาที่ข้อที่สามนะคะ ลงสนามจริงเล่นหุ้นต้องรู้อะไรบ้าง รู้จักตัวย่อของหุ้น สอง ต้องรู้จักคำว่า bid offer ข้อที่สามจำเป็นมากๆนะคะ ก็คือคำศัพท์นะคะ นักลงทุนการซื้อขายหุ้นซื้อขายยังไง ข้อที่ห้า stop loss ให้เป็นส่วนนี้คือส่วนสำคัญมากๆที่นักลงทุนควรให้ความสำคัญนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้า ปรับแผนและติดตามส่วนนี้บางท่านนะคะ ก็อาจจะเริ่มเห็นสไตล์ตัวเองแล้วนะคะ ยังไงก็รู้จักนะคะ บริหารความเสี่ยงด้วยนะคะอ่ะอาจจะค้นพบนะคะสไตล์ของตัวเองนะคะ ห้า สเต็ปนี้มือใหม่ลงทุนได้แน่นอนนะ